โอ๊ยโอ๊ยเหนื่อย โอ๊ยเหนื่อยเหนื่อยโอ๊ยเหนื่อย โอ๊ยเหนื่อย โอ๊ยเหนื่อยหมดแรง โอ๊ยเหนื่อยจัง โอ๊ยเหนื่อย อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ หลายคนถามเข้ามาว่าปีนี้ซอไม่ปลูกผักไทยหรอ เพราะยังไม่เห็นลงคลิปเลย ปลูกค่ะทุกคน แต่ว่ารอบนี้ซอจะทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกผักไทยในเกาหลี รวบรวมทุกขั้นตอนให้อยู่ในคลิปเดียวกันให้หมด คนดูจะได้ไม่ต้องไปตามดูใน อี พี อื่นต่อเนาะ ซอว่ามันจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะคะ ต่อใครหลายๆคนเลยนะคะ และยิ่งเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศเหมือนซอนะคะ สามารถดูคลิปเดียวแล้วก็ดูจบเลยเนาะ แล้วก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ จะได้มีผักไทยไว้กินให้หายคิดถึงบ้าน และที่สำคัญนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวซอจะพาทุกคนนะคะ ไปดูผักไทยชนิดหนึ่งค่ะ ที่ซอเพิ่งรู้นะคะว่าเป็นผักที่ทนหนาวหิมะตกนะคะ มันตายแต่ว่ามันตายเฉยๆ แต่ว่ารากของมันที่อยู่ในดินนะคะ มันยังไม่ตายค่ะ พอเข้าสู่ต้นปีนะคะ มันก็เริ่มงอก แตกใบออกมาค่ะทุกคน นอกจากใบสะระแหน่แล้วนะคะ ซอค้นพบผักไทยอีกหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู
ปีที่แล้วซอปลูกผักคาวทองไว้ตรงนี้ค่ะ <laughs> ไม่ตาย นี่ค่ะ ปลูกแล้วปลูกใส่กับอ่าผ้าพลาสติกสีดำค่ะ ปลูกแล้วหนาวมามันก็ตายค่ะ แล้วคราวนี้พอซอรื้อพลาสติกสีดำออกนะคะ ข้างล่างอ่ะ มันงอกเต็มเลยทุกคน มันไม่ตายค่ะ หนาวมาหิมะหิมะมาก็ไม่ตายนะคะ ดูมันหลบอยู่ข้างล่างกันค่ะ แล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ก็คือรากมันไม่ตายเนาะ แล้วคราวนี้มันก็งอกขึ้นมาใหม่ค่ะ คือแบบสวยเลยมีแต่ยอดอ่อนๆ เนี่ย ผักคาวทองจ้ะ รู้จักผักคาวทองไหมคะ ใบมันจะเป็นอย่างนี้นี่ค่ะ นี่คือใบของมัน เดี๋ยวรอนะคะทุกคน มันจะเป็นใบสีเขียวค่ะ คราวนี้จะน่ากินมาก เก็บไปกินนะ อร่อยมาก มันมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ
อยู่เกาหลีนะคะทุกคน ทำสวนสนุกมาก ปลูกผักสนุกมาก แต่มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวค่ะ คือเวลาที่เข้าสู่หน้าหนาวมานะคะ ผักไทยทุกตัวนะคะ ตายดับแนวเบิดเลยค่ะทุกคน ไม่มีตัวไหนรอดเลยนะคะ นอกจากผักชีแล้วก็ สะระแหน่ สะระแหน่นะคะ แล้วก็ผักขาวทองเมื่อกี้ค่ะ มีสามตัวนี้แหละที่ซอเห็นที่เหลือนะคะ ไม่รอดค่ะทุกคน ก็เลย อืม ทุกปีก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ ปลูกใหม่ เพาะพันธุ์ เพาะเมล็ดผักใหม่นะคะ ทำแปลงใหม่นะคะ ทำรั้วใหม่นะคะ ทำ ทำค้างใหม่ทุกอย่างนะ เริ่มต้นใหม่หมดเลยค่ะทุกคน เป็นอะไรที่ไม่ชอบมากๆคือตรงนี้นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ โอ้โห ปลูกผักสนุกมาก แล้วก็ผักก็สวยนะคะ คือ คือใครไม่เก่งในเรื่องการปลูกผักนะคะ สามารถ ปลูกได้เลยนะคะ ใครไม่มีฝีมือ ใครไม่มีความรู้นะคะ อยู่เกาหลีก็คือสามารถทำได้เลยนะคะ เนาะ บ้านเขาดินมันจะชุ่มๆนะคะทุกคน แล้วอากาศตอนเช้ากับตอนเย็นมันจะมีหมอกลงเนาะ แล้วการให้น้ำก็ไม่ คือใต้ดินมันจะมีน้ำอยู่ตลอดค่ะ ดินมันไม่ค่อยแห้งแล้งอะทุกคนค่ะ นั่นแหละ ก็เลยการดูแลรักษามันก็เลยง่ายนะคะ ผักก็สวย หญ้าก็สวยค่ะ
เลยค่ะ นี่เป็นต้นผลไม้ที่ซอแบบว่ามาเก็บลูกมันกินเปรี้ยวๆนะทุกคน นี่แหละ ต้นนี้เลยค่ะ อย่างงามเลยนะ เนี่ยค่ะ งามมากเลยค่ะ โอ้สวยมากอ่ะ คือสวยแข่งกับต้นซากุระเลยค่ะ ต้นซากุระว่าสวยแล้วนะ มาเจอต้นผลไม้ที่บ้านเรา สวยกว่าอีกค่ะ ดูเป็นพุ่มเลย สีขาว แล้วก็หอมค่ะในเนี้ย หอมมันกลิ่นน้ำผึ้งเลยค่ะ
เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าขาพ่อปู่ที่ไปผ่าตัดข้อสะโพกเสื่อมแล้วก็ดามเหล็กไว้ข้างในนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ใช้ชีวิตปกติค่ะทุกคน เพียงแต่ว่าคุณหมอก็จะไม่ คุณหมอก็จะห้ามทำงานหนัก ห้ามยืนนานๆ ห้ามนั่งนานๆนะคะ ค่ะ ให้ลุก ให้ลุกบ้าง นั่งบ้างสลับกันไปนะคะ ใช้ชีวิตปกติได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าอะไรที่ต้องใช้ขาเยอะๆนะคะ กับตรงก้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงค่ะ
โอ๊ยเหนื่อย โอ๊ยเหนื่อย เหนื่อย โอ้เหนื่อย โอ๊ยเหนื่อย โอ๊ยเหนื่อย หมดแรง โอ๊ยเหนื่อยจัง โอ้เหนื่อย เหนื่อยจังเลย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เหนื่อย โอ๊ยเหนื่อย โอ๊ยนวด นวดขาให้หน่อย น้ำชงนวดขาให้หน่อย โอ๊ยเหนื่อย โอ๊ยเหนื่อย เหนื่อย โอ๊ยปวดขา ปวดขา ปวดขาจังเลย นวดขาให้หน่อย โอ้ยนวดขาให้หน่อย โอ้ปวดขา โอ้ย แมวไม่สนใจเลย ไม่สนใจเลย เฮ้ย เสียงอะไร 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงปืน เสียงคนยิงปืน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว พี่ซอยอยู่นี่ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว อย่าตกใจ อย่ากลัว อย่าตกใจ อย่าตกใจ อย่าตกใจนำโชค ใจเย็นๆ เขาไม่ยิงปืนแล้ว เดี๋ยวก่อน ตกใจเสียงปืนเหรอครับ อุ้ยมาอีกแล้ว อุ้ย อุ้ยมีคนยิงปืน เร็วเร็วเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน เข้าบ้าน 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 โอ้ยเร็วเร็วเดี๋ยวตายนะ เดี๋ยวเข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็ว
แต่โหต้องไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อถ้าไม่มาคนยังไงอ๋อ
누구 져요?
อ๋อไม่มีไม่มาคน
누구 져요, 사장님?
มีคอมเมนต์นะคะ เคยถามซอเข้ามาว่า ผ้าพลาสติกที่เราใช้คลุมดินกันหญ้าขึ้นนะคะ เรานำมาใช้แล้ว เราสามารถนำกลับมาใช้อีกรอบได้ไหม ตอบเลยว่าได้ค่ะ ถ้ามันไม่ชำรุดนะคะ มันไม่ผุ มันไม่ผุพังนะคะทุกคน ถ้ามันยังใช้ได้อยู่นะคะ อย่างผืนเนี้ยของซอเนี่ยจากปีที่แล้วนะคะ รื้อออกปุ๊บ แล้วก็ไถให้พี่ชินเอารถไถมาไถค่ะ แล้วก็คลุมต่ออีกรอบนึงได้เลยค่ะ
น้ำโชค เดี๋ยวกี่แววะเออจะมาเก็บโสมเหรอคะ ตำรวจจับนะ น้ำโชค ตำรวจจับนะ เข้ามาในสวนโสมเนี่ย ราคาแพงนะ ไปเร็ว กลับบ้านเร็ว เดี๋ยวเขาแจ้งตำรวจจับนะ เร็วๆ ไปไปไป กลับบ้านเราเร็ว คนหล่อครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะได้อยู่ในกรงแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ปล่อยแล้วนะ ไม่ปล่อยออกจากบ้านแล้วนะ ไม่ไปไม่ได้แล้ว ตอนนี้กำลังเริ่มเลาะเก่ง เริ่มเลาะเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะ เนี่ยเห็นเจ้าของไหมเนี่ย แต่เขาต้องไปขออนุญาตเจ้าของก่อนนะ โอป้า น้ำโชคหอมแก้มซอยอนได้ไหม
아니
ลาก่อน
야, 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 어디가? 어디가? 응? 어디가? 응? 어디 자꾸 가?
ทุกคนคะ มาเด้อ มาเด้อจ้า กินน้ำกันค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ใส่กะทิแล้วก็ใส่ลูกชิ้นค่ะ กินกับสะระแหน่นะคะ สะระแหน่ที่เกาหลีตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนาะกำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนค่ะ มันจะเกิดเต็มเลยนะคะ แล้วก็จะมีแต่ยอดอ่อนๆค่ะ แล้วกลิ่นจะไม่ค่อยฉุนนะคะ กินไปประมาณต้นหนึ่ง เหมือนกินใบสะระแหน่ที่เมืองไทยประมาณสองใบค่ะ อืม เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ทุกคนฟังประมาณนี้นะคะ อืม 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 ทุกคน อร่อยแบบเหมือนกินที่ไทยเลยค่ะ อร่อยมากๆ อร่อยแบบเข้มข้น มาเด้อมา กุ๊กซูคัตชิโมโกโย พ่อปู่แม่ย่ากินกินแล้วค่ะ กินกับซอไปแล้ว ขนมจีนนี่แหละ กินไปตอนเที่ยงค่ะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะคะ ซอกินอีกรอบหนึ่งอืม
아이고, 우리 공주님.
먹어요, 엄마?
엄마 먹었어. 배불 러.
음, 먹었어요?
아 까 많이 먹었냐?
음. อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม เฮ้ย น้ำโชคโชค ตายแล้วน้ำโชคที่ต้องเข้าโรงเรียนนะนี่เด้อ แต่ต้องฝึกเข้าโรงเรียนนะน้ำโชค นะคะ ลูกชิ้น อืม อืม อร่อยมากเลยทุกคน นี่ค่ะ อ่อนๆ กินไม่ฉุนค่ะ ช่วงนี้นะคะ ต้องมาซื้อไปกินกับกับขนมจีนนะทุกคน รับรองว่า จะอร่อยมากแบบกินเป็นกำได้เลยค่ะ อืม น้ำโชคไหม สะระแหน่ค่ะ อืม อร่อยมากทุกคน อืม <coughs> มีแต่อุบัติเหตุ <laughs> อืม น้ำยาแบบอร่อยมากเลยค่ะ อืม อร่อยมาก อืม สุดยอดทุกคน ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เผ็ด ซอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ